ท่านผู้อำนวยการพรณิชาชาตพันธ์เริ่มดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิชูทิศสำนักงานเขตดินแดงเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างมากมาย ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรกลางเมือง ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ถ่ายทอดชีวิตวิถีเกษตรกรและวิถีแห่งความพอเพียง โดยการลงมือปฏิบัติจริงให้กับนักเรียนโรงเรียนวิชูทิศ ร้านกาแฟหอมละมุน กาแฟหอมกรุ่น คู่กับเบเกอรี่รสชาติเยี่ยม ความลงตัวในแบบฉบับวิชูทิศ และยังเป็นสถานที่ฝึกทักษะวิชาชีพให้กับนักเรียน สามารถนำความรู้ไปประกอบวิชาชีพ สร้างรายได้ได้จริง ห้องประชุมชมพูพันทิพย์ แสงสีเสียงอันครบครันและทันสมัย ห้องศูนย์การเรียนรู้กพด นำเสนอผลงานและความทรงจำอันภาคภูมิใจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมวิชูทิศ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังถูกใช้เป็นศูนย์ประชุมออนไลน์ของโรงเรียนวิชูทิศอีกด้วย ห้องกิจการนักเรียนที่ส่งเสริมงานให้คำแนะนำ เสริมสร้างระเบียบวินัยอันเข้มแข็งให้กับนักเรียน ผลงานด้านวิชาการก็ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพนับไม่ถ้วน และในช่วงที่เกิดสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า และวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยวิสัยทัศน์การจัดการที่ยอดเยี่ยม ทำให้ได้รับความสนใจจากหน่วยงานและสื่อมวลชนต่างๆมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ สนามกอล์ฟมินิมอลขนาด ห้า หลุม สร้างความแตกต่างในการเล่นกีฬาภายในสถานศึกษา สนามกีฬาอเนกประสงค์พร้อมพัดลมขนาดยักษ์ ให้นักเรียนและบุคลากรได้เสริมสร้างสุขภาพไปพร้อมๆกับความสุขที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ ผลงานล่าสุดในการพัฒนา วาดภาพสีน้ำมันขนาดกว่า สามร้อย ตารางเมตร เพื่อความสวยงามบริเวณผนังอาคารพละ นอกจากที่กล่าวมานี้ ท่านผู้อำนวยการยังได้ส่งเสริมบรรยากาศและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนอีกมากมาย ถึงจะต้องอำลาไป แต่ผลงานที่ท่านสร้างไว้จะยังคงอยู่และเป็นที่ประจักษ์คู่วิชูทิศตลอดไป ด้วยผลงานท่านสร้างสิ่งดี รักมั่นคงไมตรีแน่แท้ ผูกใจใส่ยินดีสุขล้น พันทวีรักแม้จักต้องจากจร พรประเสริฐส่งให้เกษมสัน นิชรัตนาอันผ่องแผ้ว ชาดานาถเกียรตินั้นหวนคู่อรไทย ชาคริตกุลนั้นไซก่อเกื้อกัลยาณี ตตรีการผ่านพ้นจิตมั่น พันเผ่าพงชาติพันธุ์แกร่งกล้า คนหนึ่งคนนี้นั้นจักสง่าเรืองรอง เก่งที่ปองเก่งกล้า ค่าล้นความดี
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะ มีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป